ไม่กดดันนะคะที่เขาเห็นว่าเราเป็นตัวเต็งแสดงว่าทุกคนเห็นในศักยภาพของเราค่ะก็จะพยายามคีปการเป็นตัวเต็งนี้ไว้ตลอดจนจบการแข่งขันนะคะ
เออ อืม
ที่ไปส่องมาประเทศไหนน่ากลัวที่สุดคะลูก
ประเทศไทยค่ะ
เออ
ไม่เราอย่าเพิ่งมองตัวเองเป็นคู่อย่ามองคนอื่นเป็นคู่แข่งมองตัวเองเป็นคู่แข่งก่อนดีกว่าตอนนี้ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
เออ อ่า ได้เจอกับพี่ปุ๋ย
ตื่นเต้นมากได้รับคำแนะนำเยอะมากเลยค่ะแอนนาถามตั้งแต่การเตรียมตัวในประเทศจนถึงการเตรียมตัวต่างประเทศจนถึงรอบก่อนถึง
อืม อืม อืม
final เลยว่า เราจะต้องคิดยังไงบ้างเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างเพื่อที่จะไปคว้ามงสามมา
อืมพี่ปุ๋ยบอกว่าไงบ้าง
อันดับแรกเลย อุ้ยมันก็เป็น secret นิดนึง <laughs> แต่จริงๆ ความสำคัญแรกๆเลยที่นางงามทุกคนควรมีก็คือ confidence ค่ะสุดท้ายแล้วถ้าเรามั่นใจ
อืม
เราจะทำทุกอย่างได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดิน การพูด การตอบคำถามแค่เรามั่นใจ
อืม
แต่ก่อนที่เราจะมั่นใจ
อืม
เราก็ต้องเตรียมพร้อมไปในทุกเรื่องก่อน เพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยระหว่างเนี้ย3-4
อืม
เดือนแอนนาเชื่อว่าถ้าเราเตรียมพร้อมไปดี ถ้าเรามั่นใจมงสามไม่ไกล
อืม
ประเทศไทยแน่นอนค่ะ
ความรู้สึกก่อนที่นั่งคุยกับระดับตำนานขนาดนั้นอะมันรู้สึก
ของเมืองไทยของโลก
ใช่ของโลกแน่นอน <laughs> โหตื่นเต้นมากเพราะว่า
เออ
เหมือนพี่ปุ๋ยมี จุดพอยต์คล้ายๆเราอย่างหนึ่งก็คือพี่ปุ๋ยเนี่ยสนใจในเรื่องการศึกษาและแอนนาก็สนใจในเรื่องการศึกษาเหมือนกันพี่ปุ๋ยบอกเสมอค่ะว่า ไม่ว่าเราจะตอบคำถามอะไรคือถ้าเรามีประสบการณ์โดยตรงหรือเราเคยไปสัมผัสสิ่งนั้นมาก่อนอะกรรมการจะสัมผัสได้เลยว่าทุกๆคำตอบที่เราส่งไปมันใช่มันทัช
อืม
และเขาจะเลือกเราเพราะว่าคำตอบของเราเนี่ยมันถูกใจ มันไม่เชิงถูกใจแต่ว่ามันทำให้คนอื่นรู้สึกได้เหมือนที่เรารู้สึก
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นแอนนาเชื่อว่าประสบการณ์ที่แอนนาเคยเจอมาการตอบคำถามให้ไปหาคณะกรรมการจะทำให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจในสิ่งที่แอนนาตอบ
อืม
และภาษาไม่ใช่เรื่องที่สำคัญเลยพี่ปุ๋ยบอกแอนนามาเลยว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรามั่นใจที่จะพูดภาษาไหนก็ให้พูดภาษานั้นเลยซึ่งแอนนามั่นใจภาษาไทยก็จะพูดภาษาไทยแต่ว่าไม่ใช่ว่าแอนนาจะไม่พัฒนาภาษาอังกฤษนะคะก็จะเตรียมพร้อมเรื่องนี้ไปด้วยเช่นกันค่ะ
อืม อ่า อืมอืม แสดงว่าตะกี้เราก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องภาษาถึงได้ถามพี่ปุ๋ยออกไป
ใช่ถึงได้ถามพี่ปุ๋ยออกไปเพราะว่าแอนนาเข้าใจว่าทุกๆคนก็เป็นห่วงแอนนาเพราะแอนนาก็เป็นตัวแทนของทุกคน
อืม อืมอืม เออเออ
<laughs> ก็อยากบอกนะคะว่าแอนนาก็จะยังไม่หยุดเรียนรู้ภาษาอังกฤษค่ะยังมั่นใจภาษาไทยแล้วก็จะทำให้แอนนามั่นใจในภาษาอังกฤษด้วยเหมือนกัน
อืม
อย่างวันนี้ได้คุยกับพี่ปุ๋ยเองเราปลดล็อกความรู้สึกหลายๆอย่างของเราไหมครับ
หลายอย่างมากค่ะตอนแรกโอ้ตอนแรกเหมือนว่าคือพอเรามาประกวดมิส s ู ไทยแลนด์อะเราทำเพื่อตัวเราเองด้วยแต่ว่าพอมาครั้งเนี้ยการไปเวทีระดับโลกเราทำเพื่อทุกคนเลยเรามีความกดดันแล้วก็ถามพี่ปุ๋ยว่าเออพี่ปุ๋ยมีวิธีเคลียร์ความกดดันนี้ยังไงบ้างสุดท้ายพี่ปุ๋ยบอกเลยค่ะว่า
อ่า
อยากให้ enjoy ในทุกๆ moment แล้วคุณจะไม่กดดันถ้าคุณเตรียมตัวทุกอย่างไปได้ดีพอแล้วคุณก็จะมีความมั่นใจในทุกๆอย่างที่คุณทำ ทุกอย่างมันก็จะ
อืม
enjoy moment มากขึ้น คุณจะสนุกกับมัน แล้วก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ได้รับพลังมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่คุยกัน
มากมาก <laughs> ตอนนี้แอนนามั่นใจว่าในระยะเวลาเนี้ยถ้าแอนนาเตรียมตัวไปพร้อมมากพอแอนนาก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนพี่ปุ๋ยเช่นกัน
อืม
อยากคว้ามงสามให้ได้
นอกจากเรื่องภาษามีกังวลเรื่องอะไรอีกไหมคะแอนนา
ที่จริงแอนนาอยากพัฒนาในทุกๆเรื่องนะคะยกเว้นเรื่องเอ้ยนอกจากเรื่องภาษาแล้วเพราะแอนนาเชื่อว่าในทุกๆเรื่องที่จะสามารถเป็น
เออ
Miss Universe ได้เนี่ย ไม่มีด้านไหนเลยที่แอนนาจะเต็มร้อยไปทุกๆเรื่องเราสามารถพัฒนาได้เรื่อยๆการพัฒนาไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วเราสามารถเรียนรู้ได้เรื่อยๆ
อืม
ก็อยากจะเป็น the best version ที่จะไปประกวดบนเวทีระดับจักรวาลเหมือนกันค่ะ
อย่างตอนแรกที่เจอกันพี่ปุ๋ยก็ชื่นชมเราด้วยเหมือนกันไหมคะมี
อืม
ใช่ค่ะ
พูดคุยอะไรยังไงกันบ้างคะ
มีพูดคุยค่ะพี่ปุ๋ยชื่นชมแอนนาว่าคือแอนนาผ่านหลายๆเรื่องมาได้เยอะมากแล้วในเรื่องแค่การไปประกวดเวทีระดับโลก
อืม
พี่ปุ๋ยมั่นใจในตัวแอนนาว่าแอนนาจะสามารถทำได้
อืมเหมือนพี่ปุ๋ยรู้ story detail เกี่ยวกับแอนนาชีวิตแอนนาด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะรู้แล้วค่ะพี่ปุ๋ยก็ให้กำลังใจแล้วก็ชมเราว่า
อืม
<laughs> เราน่ารักมากมันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้แอนนาคว้ามงนี้มาได้เพราะว่าการเป็น
อืม
natural ของเราการตอบคำถามของเราอย่างที่บอกค่ะว่าเราเคยผ่านมาแล้วเราเคยประสบ
อืม
ปัญหานั้นมาแล้วประสบการณ์ของเราจะทำให้คำตอบของเราเนี่ยที่ออกมามันรู้สึกทัดใจคน
อืม
มันก็เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ที่เราควรจะรักษาไว้เอาไปสู้กับเวทีระดับโลกค่ะ
อืม
มีเรื่องอะไรอีกคะที่พี่ปุ๋ยชมเราอะไรเงี้ยแอนนา
ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการเป็นตัวของตัวเองค่ะแล้วก็ความมั่นใจพี่ปุ๋ยบอกเลยค่ะว่า เราเป็นเด็กที่ ด้วยความที่เป็นตัวของตัวเองความเป็น natural เขาอยากให้เราคงตรงนี้ไว้
อืม
ซึ่งพี่ปุ๋ยคิดว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ มีกันไม่ได้ไม่ใช่นางงามทุกคนที่จะมี
อืมอืมอืม
อยากจะให้เรานำเอกลักษณ์เนี้ยไปสู่สายตาชาวโลกค่ะ
อ่า
อย่างก่อนหน้านี้ชาวเน็ตเขาก็มีการโพสต์ภาพว่าแบบว่าเป็นนามสกุลว่าหน้าหิรัญ
อ๋อ
หงส์แล้วก็มีเราเป็นเสือ
อ๋อสกุลแล้วก็มีนักเสือ
อุ๊ยเสือ
เสือปันเอี่ยม
ดีใจค่ะ <laughs> อย่างน้อยไม่รู้สิคะแอนนามีความรู้สึกว่าเออ มิส ยูนิเวิร์สไทยแลนด์สอนให้แอนนาได้รู้เลยว่าเราต้องคิดยังไงเราต้องรู้สึกยังไงถึงจะคว้ามง
อืม อืม
นี้มาได้มงสามแอนนาคิดว่าถ้าสมมติแอนนามีความรู้สึกอย่างนั้นแค่ต้องเพิ่มพลังมาหน่อยแค่ต้องเพิ่มพลังจากทุกคนมาสู่ตัวแอนนามากกว่านี้หน่อยแอนนาเชื่อว่ามันก็ไม่ไกลที่แอนนาจะเอื้อมไปถึง
อืม อืม
อืม
แอนนามั่นใจในตัวตัวเองก็อยากให้ทุกคนมั่นใจในตัวแอนนาค่ะ
แสดงว่าหลายๆอย่างในโซเชียลมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบมีความมั่นใจมีพลังมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ก็ทำให้แอนนามั่นใจมากขึ้นค่ะ
อ่า
อย่างนั้นตอนนี้ความมั่นใจของเรากี่เปอร์เซ็นต์ละ
เพราะ
โอ้ก็เยอะนะคะ <laughs> ก็ยังไม่คิดว่าตัวเองจะไม่สามารถทำได้คิดอยู่เสมอว่าตัวเองทำได้ค่ะแอนนาเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูด
อืม ค่ะ
อืม
อย่างอันเนี้ยแอนนาก็เชื่อเสมอแอนนา
โอ้
ฝันทุกคืนหลับตาทุกคืนว่า
โอ้
<laughs> ฝันว่าตัวเองอยู่บนเวทีฝันว่าตัวเองสวมมงกุฎเพราะฉะนั้นแอนนาจะใช้กฎแรงดึงดูดเนี้ยบนเวที
เออ
Miss Universe เหมือนกันก็อยากให้ทุกคนส่งแรงเชียร์แรงใจให้แอนนาคว้ามงสามมาให้ได้ค่ะ
ยืนยันคำเดิมไหมว่าจะนอนวันละชั่วโมง
นอนวันละชั่วโมงครึ่งก็ได้ค่ะ
เออ
อย่างตอนนี้เป็นไงรับตำแหน่งมาหลาย สองสามสี่ห้าวันแล้วเนาะเออ
สามวันชีวิตเป็นยังไงบ้างคะลูก
อ่าสามสี่วัน
เออตอนนี้ยังรู้สึกว่าเหมือนเรายังประกวดอยู่เลยค่ะเพราะว่ามีกิจกรรมทุกวันเหมือนเดิม <laughs> ก็ยังชินอยู่ค่ะยังไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรเพราะว่า
อืมอืม อืมอืมอืม
ก่อนหน้านั้นที่เก็บตัวก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มาอยู่แล้วค่ะ
อ่า
รู้สึกว่าอยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดด้วยให้เหมาะสมกับการที่เราได้รับมงกุฎนี้มา
แม่รู้หรือยังตอนเนี้ย
แม่รู้แล้วค่ะ
เออแม่ว่าไงบ้าง
แม่ก็ดีใจด้วยค่ะคือคำพูดของแม่อาจจะไม่ได้สวยหรูอะไรมาก
อืม
แต่ว่าคำพูดนึงแม้ว่าจะสั้นๆแต่มันมีความหมายสำหรับแอนนามากเลยคำว่าดีใจนะของเขาเนี่ยก็รู้ว่าเขาดีใจรับรู้ได้ว่าเขาแบบดีใจกับเรามากจริง
อืม อืม แล้ว
เล่าวินาทีที่โทรบอกคุณแม่ให้ฟังหน่อยค่ะ บอกว่าเราได้ตำแหน่งแล้วนะคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ๆค่ะ ก็พูดคำนี้โอ้ยดีใจด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยรู้แล้วว่าทำได้ประมาณนี้เขาก็หวังว่า
เออ อืม
ทุกๆคนแอนนาเชื่อพ่อแม่หลายๆคนอยากให้ลูกตัวเองได้ดีค่ะ
อืม
ก็เหมือนเราโทรไปบอกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะเขาก็ดีใจแบบดีใจด้วยจริง
อืม พอ
อันนี้ได้เจอกันหรือยัง
ๆคุณแม่ยังไม่เจอเพราะคุณแม่ยังไม่สบายแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจอคุณพ่อละค่ะใช่ติดตามได้นะคะ
อ๋อ เอออันนี้คือนัดกับคุณพ่อไว้จะไปเจอกัน
<laughs> ใช่นัดกับคุณพ่อไว้เพื่อไปเจอแบบคุณชัชชาติด้วยเหมือนกันค่ะจะมีโอกาสได้เจอคุณพ่อเหมือนกันหลังจากที่ประกวดมาเพราะว่าตั้งแต่ประกวดมายังไม่มีโอกาสไปหาคุณพ่อเลย
อ๋อ ค่ะ อืมอืมอืม เป็นไปได้ไหมจะได้แบบเห็นภาพที่แบบเอ้ย แอนนาพ่อแม่ร่วมกันอะไรเงี้ย
อ๋ออ่ะเดี๋ยวคอยติดตามก็ได้ค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะว่า
อืม เออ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 
สุดท้ายแล้วก็คนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราก็คือคุณพ่อคุณแม่
อืมอืมอืม แล้ว
วันนี้อยากพูดอะไรกับตัวเองมากที่สุดคะลูก
พูดอะไรกับตัวเองมากที่สุดใช่ไหมคะก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้ตัวเองค่ะอยากพูดกับตัวเองว่าแอนนาทำได้และแอนนาจะทำได้ต่อไปเรื่อยๆค่ะยังไงแอนนาจะทำให้ได้ค่ะ
อืม อืม เออ
คิดแฮชแท็กให้ตัวเองยังเอ่ยเพราะหลายๆรุ่นพี่เขาจะมีแฮชแท็ก
ยังไม่รู้เลย
อืม
มาตลอดของเราคิดหรือยังคะ
ใช
แนะนำหนูหน่อยสิคะ
่
<laughs> เห็นมีคอมเมนต์มาเยอะเหมือนกัน
เออ
เออ
ใช่ก็ส่งมาได้นะคะยังแบบยังรอดู
อ่า
ทุกๆคอมเมนต์อยู่
ยังไม่เคาะเนาะ
ยังไม่พอใช่ไหมคะ
ใช่ใช่หรือว่าพี่ๆช่วยเคาะก็ได้นะคะชอบอันไหนกันแฮชแท็กอัน
เออ
ในการเลือกเสพสื่อ
ไหนกัน
เจ็บสื่อ
เลือกเสพสื่อของแอนนามันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เรา
เพราะว่ามันก็มีหลายหลายกระแสเนาะ
ใช่
ใช่หลายกระแสค่ะ เออมันยากเหมือนกันนะคะที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่เจอคอมเมนต์ด้านลบแต่สุดท้ายแล้วแอนนาเชื่อว่ามันไม่มีใครที่มีทุกคนแบบจะทำให้ทุกคนชอบได้100%นะคะ
อืม อืม อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะสามารถ หลุดออกมาจากความรู้สึกแย่ๆนั้นได้หรือเปล่า
อืม
เออถึงแม้ว่าแอนนาจะไม่สามารถที่จะหลบความรู้สึกแย่ๆเวลาเห็นคอมเมนต์แย่ๆได้แต่แอนนาก็จะมีความสามารถในการที่จะดึงตัวเองออกมาไม่ให้มันจมปักมากเกินไป
อืม อืม อืม
ใช่ก็ แอนนาเห็นทุกคอมเมนต์นะคะที่แบบติเพื่อก่อแอนนาก็จะนำไปพัฒนาตัวเองค่ะเรื่อย
อืม อืม
คอมเมนต์ไหนคอมเมนต์ไหนที่ กระทบจิตใจเรามากที่สุดที่ทำให้เราเสียใจมาก
ๆ ยังไม่เจอคอมเมนต์ที่ทำให้เราเสียใจมากที่สุดนะคะแอนนามองว่าณตอนนี้นะคะทุกคอมเมนต์เป็นติเพื่อก่อทั้งนั้นเลยหรือบางคอมเมนต์ที่ติแต่ไม่เพื่อก่อแอนนาก็ไม่ได้สนใจจึงไม่ได้คิดว่ามันจะ ทำร้ายจิตใจเรามากขนาดนั้น
แสดงจิตเราแข็งมากเหมือนกัน
อุ้ยแข่งซี่กว่าจะได้มงนี้มาก็ต้องแข่งมากนะ
<laughs>
<laughs> แค่แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะมันเป็นสัจธรรมของมนุษย์ทุกคนไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนชอบเราได้
อืม นี่
มันต้องเจออุปสรรคอยู่แล้วแหละแต่ก็มั่นใจในตัวเองค่ะต้องคว้ามงสามมาให้ได้มีพี่ปุ๋ยเป็นไอดอลต้องคว้ามาให้ได้ค่ะทุกคนมั่นใจในตัวแอนนาค่ะ
อืม เออ
ณวันนี้เราได้เจอพี่ปุ๋ยตัวเป็นๆแล้วเขาสวยยังไงเขาสวยยังลูก
สวยมาก <laughs> สวยมากๆค่ะจะผ่านไปกี่ปีคือพี่ปุ๋ยยังมีแบบเขามี
อื ม
charming หรือเขาเรียกว่า Miss Universe
ออร่า อืม
Factor ใช่ไหมคะเออมันมี
อืม
charming บางอย่างที่เราอยากหยุดที่จะฟังเขาอยากหยุดที่จะมองเขา
อืม
คำพูดบางคำพูดของเขามันทุกๆคำพูดเลยดีกว่ามันทำแบบ ทุกคำพูดมันลงลึกผ่านหูลงไปจิตใจเลยอะค่ะเออ
โอ้
เหมือนแม่สอนลูกไหม
มี ใช่เหมือนแม่สอนลูกเลย
เออ
มีออร่าเนาะ
ใช่เป็นออร่าบางอย่างค่ะคิดว่าทุกคนจะทำให้ออร่านั้นเกิดในตัวแอนนาเหมือนกันนะคะ
ไง
อย่างสายตาพี่ปุ๋ยก็เหมือนแบบเอ็นดูเรา
พ่อ
เอ็นดูเรามาก
ตอนที่เขาแนะนำเบื้องต้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ปุ๋ยเขามีเหมือนแอนเขาเคยเล่าให้แอนนาฟังว่าการที่เขาทำโครงการเกี่ยวกับการศึกษาค่ะเพราะว่าเขาเคยไปช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสมาก่อนเขาจึงรู้ว่าเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาของเราอ่ะเออมันยากลำบากมากสำหรับตัวเราเองเขาก็เลยเอ็นดูเราค่อนข้างมากค่ะก็ดีใจที่พี่ปุ๋ยเอ็นดูเราแล้วก็ให้คำแนะนำเราดีมากในทุกๆเรื่องค่ะ
อ่ะ อืม อืม
พอมงลงหัวปุ๊บคือแอนนาก็ไปติดโพลของต่างประเทศเยอะเลยนะว่าแบบว่าเป็นตัวเต็ง
อุ้ยดีใจอ่ะ
ตัวเต็งมาแรง
หนึ่งในห้า
ดีใจดีใจค่ะแสดงว่า ไม่กดดันนะคะที่เขาเห็นว่าเราเป็นตัวเต็งแสดงว่าทุกคนเห็นในศักยภาพของเราค่ะก็จะพยายามคีปการเป็นตัวเต็งนี้ไว้ตลอดจน
เออ
อืม
จบการแข่งขันนะคะ
ได้ไปส่องคู่แข่งบ้างไหม
อืม
มีบ้างมีบ้างใช่ก็สวยทุกคนค่ะทุกคนมี
เบื้องต้น
passion ในการประกวดทั้งหมดโอ้การที่ได้มงกุฎมามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแอนนาเชื่อ
อืม
อืม
ว่าทุกคนเป็นนักสู้เหมือนกันหมดก็ อยู่ที่ว่า อยู่ขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยเนอะ <laughs> แล้วก็ใครมั่นใจมากกว่ากันก็น่าจะได้คว้ามงสามไปค่ะ
นะ
เท่าที่ไปส่องมาประเทศไหนน่ากลัวที่สุดคะลูก
ประเทศไทยค่ะ
โอ้
เออ
เซ่
<laughs> ไม่เราอย่าเพิ่งมองตัวเองเป็นคู่อย่ามองคนอื่นเป็นคู่แข่งมองตัวเองเป็นคู่แข่งก่อนดีกว่าตอนนี้ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
เออ อ่า
พร้อมจะไปขย้ำคู่แข่งเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคิดแฮชแท็กมาด้วยนะคะแอนนาอยากไปขย้ำคู่แข่ง
ว้าว
เราเล่นค่ะก็
เพราะเราเป็นเสือ
ใช่ค่ะ
ปีของเสือ
ดุไหมคะเสือ
ดุต้องดุขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่าต้องดุแบบสร้างพลังบวกให้คนอื่นนะคะไม่ได้ดุจนแบบโอ้ยคนอื่นเกรงขามขนาดนั้นค่ะก็
เออ อ่า เนี่ย
ไม่หยุดพัฒนาตัวเองแน่นอนค่ะจะกลายเป็นเสือที่แข็งแกร่งขึ้นมาให้ได้สักวันหนึ่งค่ะ
ตอนนี้กองแม่ได้มีติดต่อมาหาเราบ้างไหมครับเพราะว่าเห็นล่าสุดบางคนที่ได้มงแล้วเขาเริ่มทำกิจกรรมกับทางกองแม่ผ่านโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อุ้ยแอนนาเพิ่งได้มา3 วัน <laughs> อันนี้เดี๋ยวต้องถามทางกองอีกทีนึงเดี๋ยวถ้า
แต่ว่าเขาติดต่อมาไหมคะ อ๋อ
ค่ะ
มีแล้วจะรีบเอาอัปเดตพี่ๆทุกคนเลยค่ะ
แต่เราเตรียมตัวในส่วนนี้ยังไงบ้าง
เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวในทุกๆวันมีกิจกรรมอะไรให้ทำแอนนาทำเต็มที่หมดแอนนารู้สึกว่าการได้รับมงกุฎนี้มามันเป็นเกียรติสำหรับแอนนามากๆเลยทุกๆหน้าที่ที่แอนนาได้รับมาแอนนาอยากทำให้เต็มที่จริงๆอยากให้ทุกคนได้เห็นว่า การที่กรรมการเลือกแอนนามาตรงเนี้ยแอนนาอยากทำให้มันสุดความสามารถแล้วก็อยากเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะไม่อยากทำให้ทุกคน ไม่ผิดหวังผิดหวังในตัวเราค่ะ
ตอนนี้มีเรื่องอะไรที่แบบเป็นกังวลที่สุดไหมคะแอนนา
ตอนนี้ที่เป็นเรื่องที่เป็นกังวลมากที่สุดเหรอคะแอนนาว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการเตรียมตัวมากกว่า เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มที่จะ คิดแล้วว่าจะเตรียมตัวอะไรบ้าง มันไม่เชิงกังวลแต่ว่าเราอยากที่จะเริ่มเตรียมตัวให้ไวที่สุดมากกว่า เพราะว่าระยะเวลาทุกคนอาจจะมองว่ามันว่านานนะคะ3-4 เดือนแต่แอนนาคิดว่ามันเร็วมาก ที่จะเก็บเกี่ยวทุกอย่างออกมาให้แบบมากที่สุด
อย่างตอนมงหลายๆคนก็แบบมีการแบบ ให้ดูว่าแบบพัฒนาการความสวยของเรา
อ๋อเรื่องศัลยกรรมอย่างนี้เหรอคะ
เออ
เรื่องศัลยกรรมใช่ไหมคะคุณพี่พูดมาได้เลย <laughs> อุ้ยแอนนาว่าเรื่องปัจจุบันมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วอะค่ะหนูคิดว่าเรื่องความมั่นใจเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครศัลยกรรมแล้วรู้สึกมั่นใจมากขึ้นมันก็ไม่ผิดอะไร
อืม
ถ้าเราทำแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครและทำให้เรามั่นใจมากขึ้นทำไมเราถึงไม่ทำเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่แอนนาทำแล้วแอนนามั่นใจมากขึ้น
อืม อืม
ทำแล้วมันทำให้แอนนามั่นใจที่จะทำกิจกรรมต่างๆที่จะแสดงอะไรต่างๆให้ทุกคนเห็นมากขึ้นทำแล้วมันทำให้แอนนาได้รับมงกุฎแอนนาก็ทำ
เออ
แสดงว่าเราเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้แล้วว่ายังไงก็ต้องโดนถ้าสมมติ
<laughs> ใช่เพราะแอนนาเห็นเยอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยก็ทำให้คนได้เห็นว่าแอนนาก็ไม่ได้อายไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนแอนนาก็มั่นใจในตัวเองค่ะ
อืม
เพราะนี่คือเวอร์ชั่น
เออ
อันนี้บอกได้ไหมคะหนูทำอะไรมาบ้างคะ
ที่
อ๋อทำมาเยอะค่ะ
โอ้
<laughs> ไม่เยอะมากถ้าเป็นศัลยกรรมก็หลักๆที่บนใบหน้าก็มีจมูกจมูกอย่างเดียวเองนะถ้าศัลยกรรมแบบ
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะใช่มีใช่ถ้าผ่ามีจมูกนะ
ค่ะ
อืม
หนูเพิ่งสังเกตว่าหน้าหนูแค่ทำหลักๆเลยก็คือจมูกอย่างอื่นก็เป็น
อ่า
เป็นการดูแล
อืม
ใช่ก็เป็นการฉีดปกติที่แบบผู้หญิงสมัยนี้ทำกันค่ะ
อืม ถ้าตอนนี้ผู้หญิงคนไหนอยากจะเอาหน้าเราไปเป็นเล็บให้คุณหมอทำอย่างเงี้ยฮะ
เออ ก็ยินดี
ยินดีค่ะ
เออ
<laughs>
ปีนี้ไม่มีแอนนาหนึ่งแอนนาสองแอนนาสามใช่ไหมคะ
<laughs> ยินดีค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เคารพ
อ่า
ทุกคนที่ไม่ศัลยกรรมแล้วก็มั่นใจในตัวเองแสดงว่าแบบคุณก็เป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อืมอ่าหลังได้รับตำแหน่งเห็นแบบว่ามีแบบซุปตาสาวอย่างพี่เบลล่าเข้ามาคอมเมนต์เราด้วยเห็นไหม
อืม ดีใจมากค่ะ
เออ
<laughs> ดีใจมากที่ มีพี่ๆหลายคนทั้งคนในวงการนอกวงการมาคอมเมนต์เรา
อืม
ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนในวงการนอกวงการก็มีความหมายสำหรับเราหมดเลยค่ะแสดงว่าทุกคนก็ร่วมเชียร์เราแล้วก็เห็นเราสามารถที่จะเป็นตัวแทนไปคว้ามงมาได้ค่ะ
ทางเบลล่าก็เองตามเชียร์เรามาเหมือนกันไหมคะได้รับกระแสหรือได้รับยังไงไหมคะเพราะแบบสนิทกับช่างผม
อืม
ใช่พี่อดุลค่ะก็รู้สึกว่าเราโชคดีด้วยที่พอมาประกวดเวทีเนี้ยมีผู้ใหญ่หลายท่านที่
อ่า
support เราแล้วก็ทำให้เรารู้จัก คนหลายๆคนที่จะสามารถ เขาเรียกอะไรสามารถที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ในวงการนี้มากขึ้นถือว่าเป็นคำแนะนำดีๆที่จะใช้ชีวิตในวงการนี้ค่ะ
มีโอกาสได้เจอเบลล่าตัวจริง
อืม
ยังเลยอยากเจอพี่เบลล่าค่ะอยากเจอพี่เบลล่าเผื่อได้มานั่งคุยกันมานั่งปรึกษากันเพื่อที่จะทำอาชีพในเพราะมันก็เป็นหนึ่งในอาชีพวงการบันเทิงเหมือนกันการเป็นนางงามก็อยากจะทำทุกๆหน้าที่ในทุกๆวงการให้ดีที่สุดค่ะ
เออ อืม
ก่อนมงจะลงพี่เบลล่ามี
ส่งกำลังใจให้
เออ
ยังไงบ้าง
ยังไหมคะ
แบบไดเรก
อ๋อยังค่ะน่าจะเป็นในเรื่องของ ก่อนมงจะลงจะเป็นหลังมงมากกว่าค่ะที่ทุกคนที่แบบพอเสียงเรามากขึ้นทุกคนก็จะชื่นชมในศักยภาพของเราค่ะ
อืม
ฝากฝากอะไรถึงแฟนๆไหม
โอ้ยก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ คือแอนนาเริ่มจากการที่มีคนไม่กี่คนที่เข้ามา support แอนนาแต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีปริมาณน้อยแต่ว่าทุกคนเป็น สิ่งที่สำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่สำหรับแอนนามาก เพราะฉะนั้นแม้ว่าตอนนี้จะมีปริมาณเท่าไหร่ทุกคนก็ยังมีความหมายสำหรับแอนนามากเช่นกันร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้แอนนาคว้ามง3นะคะแอนนาเชื่อว่าแอนนาจะทำได้ค่ะก็ยังไงร่วมผลักดันแอนนาเพื่อคว้ามง3ไปด้วยกันนะคะ
เก่งมาก